ครับรัตนจักรฟาร์ม มื้อนี้สิพามาเบิ่งเมื่อวานนะครับ วันที่ 28 เมื่อวาน พายุ โซนร้อน หรือ ฤดูร้อน พัดกระหน่ำ คอกงัวเขายังทนทานครับ หลังบ้านหลังคอกงัวครับ น้ำเต็มไร่นา เกิดพายุคืนนั้น งัว ตัวท้องนี่ตื่นครับ เปิดประตูเอง ข้ามไปหากันเลย ตัวนี้แหละครับซอยพุ่นกำลังเปิดประตูให้กัน <laughs> น้องชมพู่ ลมแห้งครับ มัน ตาย้านครับน้อง ถ้าทางบ้านพี่น้องเป็นหนักก็ คอยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยด้วยครับ ผมอยู่อำเภอแวงน้อยครับ อำเภอแวงน้อย ลมแห้งครับ น้องชมพู่ ก็ได้ ให้หมอมาล้างมดลูกแล้วนะครับ น้องชมพู่เป็นชีสในมดลูกนะครับ เลยต้องได้รักษา แต่ว่าหมอว่า ล้างมดลูกแล้วรอบหน้าก็ทับได้ครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาชมกันครับ น้องชมพู่ จิ้มน้องก็ ดีอยู่ครับ ตอนนี้ผม ต้องลดอาหารลงครับเพราะว่า หนึ่งนะครับ ถ้าการงัวเป็นแบบ คือผมว่าคือเป็นชีสในมดลูกนี่ครับ อย่างแรกเลยก็ต้องลดอาหารข้นครับ ไปให้พวกหญ้าพวกเฟียง แทนครับ เพราะว่า <coughs> เราต้องหยุดชะงักพวกอาหารข้นไว้เพราะว่ามันสิไปเป็นไขมันนะครับ เป็นไขมันไปอุดตันไป ทำความเสียหายใน <coughs> นั่นของเขา แต่ว่าน้องก็รอดีครับ ได้ 6 เดือน สิเข้า 7 เดือนนะครับ ต้องรอลุ้นครับ ว่าลูกออกมาสิให้คนดี สีแม่แบบนี้ แม่บ้านๆแบบนี้ สิให้ลูกแบบใดนะครับ ต้องรอลุ้นรอชมกันครับ นี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ผลกระทบจาก พายุเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็สิได้ทำความสะอาดคอกครับ เพราะว่า ฝนสาดครับ ผมอยากให้พี่ คันผมมาถ่ายรูปได้ผมว่า ให้เบิ่งอันอ่างนะครับ อ่างปูน อ่างเฟียง น้ำเต็มเลยครับ <laughs> เมื่อวานนั่นน้ำเต็มเลยครับ ดีครับ แต่ว่า มีท่อระบาย อ่างแบบนี้ต้องมีท่อระบายนะครับ ดีกว่า ว่า น้ำเต็ม เต็มจนล้นเลยครับ หลายครับ ไก่ก็หลายครับ ไก่น้อยก็มีนะครับ ไก่น้อย ไก่บ้าน เลี้ยงไก่บ้านขาย นี่ก็สิมีท่อระบายน้ำนะครับ ฟางฝนสาดนะครับ เปียกหมดเลย ฝนสาดเปียกหมด ผ้าคลุมบ่ทันครับ มันมาเร็ว นี่น้องแตงโมครับ รอลุ้นนำกันครับ น้องแตงโมครับ อีโก้ 2 ล้านแยกเพศไว้ครับ รอลุ้นกัน วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียง เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ